การพลิกตะแคงตัวบนเตียง เริ่มจากท่านอนหงาย งอเข่าขึ้นเล็กน้อย โดยให้เท้าวางเรียบกับเตียง แขม่วหน้าท้องเพื่อให้ลำตัวและสะโพกเคลื่อนไหวไปพร้อมกัน หมุนตัวทั้งส่วนบนและส่วนล่างพร้อมกัน โดยรักษาศีรษะให้อยู่ในแนวเดียวกันกับกระดูกสันหลัง หลีกเลี่ยงการบิดลำตัวเพื่อลดแรงกดดันต่อกระดูกสันหลัง การใส่ที่ประคอง LS Support วิธีการใส่ที่ประคอง เริ่มจากการนอนหงายบนเตียง ค่อยๆ พลิกตะแคงตัวไปด้านใดด้านหนึ่ง โดยให้ร่างกายส่วนบนและล่างขยับไปพร้อมกัน วางอุปกรณ์ให้แนบกับหลังคนไข้ โดยจัดแกนกลางให้ตรงกับแนวกระดูกสันหลัง ปรับสายรัดให้อยู่บริเวณเอว ขอบล่างอยู่บริเวณหัวหน่าว รัดสายให้กระชับพอดี จากนั้นนำสายเล็กมารัดไปข้างหน้า เพื่อเพิ่มความกระชับของอุปกรณ์ ไม่แน่นหรือหลวมจนเกินไป การใส่ที่ประคองด้วยตัวเอง วางที่ประคองไว้ใกล้มือ งอเข่าเล็กน้อย ยกสะโพกขึ้น เลื่อนตัวประคองมาวางใต้หลัง โดยให้ส่วนกลางของที่ประคองอยู่ตรงกับแนวกระดูกสันหลัง ดึงสายคาดด้านข้างมาประกบกันบริเวณหน้าท้อง รัดให้กระชับพอดี โดยไม่แน่นเกินไปจนรู้สึกอึดอัด การลุกขึ้นจากเตียงนอน ก่อนลุกจากเตียงควรใส่ LS Support เริ่มจากนอนหงาย งอเข่าขึ้นเล็กน้อย แล้วหมุนตัวช้าๆ ไปด้านข้าง โดยรักษากระดูกสันหลังให้อยู่ในแนวตรง ใช้มือหนึ่งดันพื้นเตียง พร้อมเลื่อนขาลงจากเตียงอย่างช้าๆ รักษาท่าหลังให้ตรง และหลีกเลี่ยงการงอตัวมากเกินไป การลุกขึ้นยืนจากท่านั่ง ขยับตัวออกนั่งริมเตียง แขม่วหน้าท้อง ลำตัวตรง ลดการโน้มตัวโก่งหลัง ออกแรงจากต้นขาและสะโพก ลำตัวศีรษะตั้งตรง พุ่งขึ้นเพดาน ท่าลงนอนบนเตียง ก่อนจะนั่งให้รู้สึกว่าต้นขาชิดขอบเตียง แล้วนั่งลงริมขอบเตียง จากนั้นจึงขยับตัวเข้ากลางเตียง แล้วเอนตัวลงนอน การนั่งรับประทานอาหาร ควรนั่งใกล้โต๊ะและจัดวางอาหารในตำแหน่งที่หยิบสะดวก เพื่อหลีกเลี่ยงการโน้มตัวไปข้างหน้าในขณะรับประทานอาหาร และรักษาท่าหลังตรงตลอดเวลา เพื่อป้องกันแรงกดที่กระดูกสันหลัง การแปรงฟัน ยืนหลังตรงในขณะแปรงฟัน หลีกเลี่ยงการโน้มตัว พร้อมจัดวางอุปกรณ์ให้ง่ายต่อการหยิบใช้ และใช้แก้วน้ำช่วยบ้วนปาก หรือล้างหน้าแทนการก้มไปที่อ่าง การนั่งลงบนชักโครกโดยไม่ใช้วอล์กเกอร์ ยืนหันหลังเข้าชิดโถชักโครก จากนั้นค่อยๆย่อตัวลงนั่งอย่างระมัดระวังในท่าที่หลังตรง หลีกเลี่ยงการก้มตัวไปข้างหน้า และเมื่อเสร็จธุระให้หยิบสายฉีดชำระโดยไม่เอี้ยวตัว การนั่งและลุกจากชักโครกโดยใช้วอล์กเกอร์ เมื่อต้องการนั่งให้ถอยหลังจนขาด้านหลังสัมผัสขอบชักโครก นำวอล์กเกอร์เข้ามาใกล้ตัว แล้วค่อยๆหย่อนตัวลงนั่งอย่างระมัดระวัง รักษาลำตัวตรง และหลีกเลี่ยงการก้มตัวไปข้างหน้า เมื่อต้องการลุกให้จับวอล์กเกอร์ด้วยมือทั้งสองข้าง ดันตัวขึ้นอย่างช้าๆ และรักษาลำตัวตรง หลีกเลี่ยงการโน้มตัว และเมื่อยืนขึ้นแล้ว ให้จับวอล์กเกอร์ให้มั่นคง ก่อนเริ่มเคลื่อนไหว การอาบน้ำ เมื่อแพทย์อนุญาตให้แผลถูกน้ำได้ ก่อนอาบน้ำควรถอดเครื่องช่วยพยุงอย่างระมัดระวัง ควรใช้ฝักบัวแทนการใช้ขัน เพื่อหลีกเลี่ยงการโน้มตัว หากต้องการถูขาให้นั่งบนเก้าอี้แทนการโน้มตัว หลังอาบน้ำให้เช็ดตัวให้แห้ง และใส่เครื่องช่วยพยุงกลับอย่างระมัดระวัง การยกของ ยืนให้เท้าห่างกันเล็กน้อย จากนั้นย่อเข่าในท่าสควอตพร้อมงอสะโพกเล็กน้อย และจับของให้อยู่ชิดลำตัว ใช้แรงจากขาดันตัวขึ้นอย่างช้าๆ โดยรักษาหลังให้ตรง หลีกเลี่ยงการยืดแขนหรือบิดเอว และหากต้องการหมุนตัว ควรหมุนทั้งลำตัวแทนการบิดเฉพาะช่วงเอว เพื่อป้องกันการบาดเจ็บ การก้มเก็บของ การก้มเก็บของที่อยู่บนพื้น ควรยืนให้เท้าห่างกันเล็กน้อย ย่อเข่าลงในท่าสควอตพร้อมงอสะโพกเล็กน้อย รักษาหลังให้ตรง หยิบของชิดลำตัว ใช้แรงจากขา ดันตัวขึ้นอย่างช้าๆ การหยิบจับสิ่งของ การหยิบจับสิ่งของ ควรหมุนทั้งลำตัวพร้อมรักษาหลังให้ตรง แทนการบิดเอวเพียงอย่างเดียว ควรเลื่อนตัวเข้าใกล้ แทนการเอื้อม หรือยืดแขนมากเกินไป เพื่อป้องกันแรงกดที่อาจทำให้กระดูกสันหลังบาดเจ็บ การเดินด้วย walker ควรเริ่มต้นด้วยการยืนตัวตรง และจับที่จับของ walker อย่างมั่นคง จากนั้นยก walker ขึ้นเล็กน้อย แล้วเลื่อนไปข้างหน้า ตามด้วยการก้าวขาข้างหนึ่งไปข้างหน้าก่อนหนึ่งก้าว ให้ walker วางลงบนพื้นอย่างมั่นคง และก้าวขาอีกข้างหนึ่งตามมา ควรเดินในจังหวะที่สม่ำเสมอ พร้อมแขม่วท้องและตั้งลำตัวตรง ไม่โน้มไปข้างหน้า ควรหลีกเลี่ยงการยก walker โดยการแอ่นไปด้านหลัง การวาง walker ไกลเกินไป จนทำให้ตัวก้ม และก้าวขาชิด walker มากเกินไป การขึ้นและลงบันได การขึ้นบันไดควรเริ่มจากการใช้ขาข้างที่แข็งแรงขึ้นบันไดก่อน แล้วค่อยก้าวขาอีกข้างตามให้อยู่ในขั้นเดียวกัน ควรตั้งตัวให้ตรงและไม่บิดตัว ขึ้นบันไดทีละขั้น และทำอย่างช้าๆ หลีกเลี่ยงการยืดแขนหรือโน้มตัวไปข้างหน้า ในขณะขึ้นบันได เพราะจะทำให้กระดูกสันหลังได้รับแรงกดที่มากเกินไป การลงบันได ควรก้าวขาที่ไม่แข็งแรงก่อน แล้วตามด้วยขาที่แข็งแรง ควรทำช้าๆ ไม่เร่งรีบ หลีกเลี่ยงการยืดแขนหรือโน้มตัวไปข้างหน้า เพราะอาจเพิ่มแรงกดที่กระดูกสันหลัง ควรตั้งตัวตรงและไม่บิดตัว เพื่อป้องกันการบาดเจ็บ การเข้าและออกจากรถ ควรมีผู้ช่วยเปิดประตูและเตรียมพื้นที่ จากนั้นยืนหันหลังให้เบาะ นั่งลงโดยให้หลังตรง หมุนตัวและยกขาขึ้นรถช้าๆ หลีกเลี่ยงการก้มตัวหรือบิดลำตัว และปรับเบาะเอนให้สบายที่สุด ใช้เข็มขัดนิรภัยในตำแหน่งที่ไม่รบกวนแผลผ่าตัด วิธีออกจากรถ จัดร่างกายให้อยู่ในท่านั่งที่มั่นคง ปลดเข็มขัดนิรภัยอย่างช้าๆ ใช้มือจับส่วนที่มั่นคง หมุนตัวช้าๆ ยกขาทีละข้างจนเท้าวางมั่นคงบนพื้น แขม่วท้อง ใช้แรงขาดันตัวขึ้น รักษาลำตัวตรง หลีกเลี่ยงการก้มตัว หรือบิดลำตัวตลอดการลุกออกจากรถ เป็นห่วงนะ ด้วยความห่วงใย โรงพยาบาลธนบุรี